ในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะก็คือวันพรุ่งนี้ ทางโรงเรียนเทศบาล 4 นะคะเราได้เตรียมความพร้อมตั้งแต่เด็กนะคะตั้งแต่ประตูทางเข้าของโรงเรียนนะคะในวันเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 เรากำหนดให้นักเรียนนะคะเข้าทั้งหมด 4 ประตูนะคะก็คือมีประตูที่ 1 เรากำหนดให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เข้าออกทางประตูที่ 1 พอประตูที่ 2 นะคะเรากำหนดให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาในช่วงชั้นที่ 1 ก็คือป.1 ถึงป.3 นะคะแล้วก็ประตูที่ 3 เรากำหนดให้นักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะเข้าประตูที่ 3 นะคะ ส่วนประตูที่ 4 เรากำหนดให้เป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลทั้งหมดเลยนะคะส่วนผู้ปกครองนะคะที่มาส่งนักเรียนไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ปกครองหรือรถรับส่งเราไม่อนุญาตให้นำรถเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ให้ผู้ปกครองส่งหน้าประตูนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเดินเข้ามานะคะผู้ปกครองไม่ได้อนุญาตให้เข้ามาในบริเวณโรงเรียนนะคะทีนี้นักเรียนเมื่อมาถึงประตูนะคะ เราจะมีคุณครูนะคะโดยจัดคุณครูเวรนะคะตั้งแต่ 6:30 น.คุณครูเวรก็จะมายืนรอรับนักเรียนอยู่หน้าประตูนะคะประตูละ2คน มาเพื่อจะสแกนนักเรียนนะคะเบื้องต้นเราจะมีการวัดไข้นะคะ วัดไข้นักเรียนทุกคนนะคะถ้าอุณหภูมิเกิน 37.5 หรือว่าอุณหภูมิสูงมากไปกว่านั้นเราก็จะให้นักเรียนนั่งอยู่สักพักหนึ่งนะคะเพื่อรอวัด เป็นครั้งที่2นะคะถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิปกตินะคะไม่สูงเกินปกติเราก็จะอนุญาตให้นักเรียนเข้ามาข้างในนะคะทีนี้ตรงช่วงที่จุดสแกนด้านหน้านะคะเราก็จะมีคุณครูแล้วก็มีการวัดไข้แล้วก็มีการแจกเจลล้างมือนะคะเจลล้างมือเพื่อให้นักเรียนได้ทำความสะอาดเบื้องต้นนะคะแล้วก็นักเรียนเดินเข้ามา ในบริเวณโรงเรียนภายในบริเวณโรงเรียนนะคะเราก็จะมีอ่างล้างมือไว้ทั่วทุกอาคารทั้งด้านหน้าอาคารและก็ด้านหลังอาคารส่วนบนอาคารเราก็จะมีในห้องน้ำนะคะจะมีอ่างล้างมืออยู่ในห้องน้ำด้วยนะคะ จะเน้นประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนล้างมือบ่อยๆโดยใช้สบู่เหลวนะคะ ล้างมือบ่อยๆและก็เครื่องพ่นนะคะเราจะมีเจลแอลกอฮอล์ติดอยู่ทุกตึกไม่ว่าจะทางขึ้นบันไดนะคะหรือว่าแต่ละชั้นของแต่ละตึก รวมทั้งหมด ทั้งโรงเรียนนะคะเราติดไว้ทั้งหมดประมาณ40ตัวค่ะจะเป็นเครื่องพ่นแล้วก็ นักเรียนสามารถ พ่นฆ่าเชื้อได้ตลอดเวลานะคะที่นักเรียน รู้สึกว่า ไม่มั่นใจเรื่องอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ทีนี้พอนักเรียนเข้ามาเสร็จในโรงเรียนพอช่วงที่เข้าแถวนะคะเราจะให้นักเรียนเข้าแถวหน้าห้องเรียนนะคะโดยเว้นระยะห่าง1 เมตรต่อ1คนนะคะเว้นระยะเราจะทำจุด Mark ไว้นะคะ mark จุดให้เด็กยืนเข้าแถวนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมทีนี้การมาเรียนของนักเรียนจนถึงวันนี้นะคะยอดณเมื่อวานนี้นักเรียนทั้งหมด 1,502 คนค่ะแต่เรากำหนดให้นักเรียนมาเรียนแค่ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะอนุบาลก็วันหนึ่งสมมติห้องหนึ่ง35 คนเราก็มาเรียน 18 แล้วก็ 17 คนนะคะ โดยสลับกันมาเรียนวันเว้นวันวันที่มาเรียนเราก็จะสอนไปตามตารางพอวันที่นักเรียนหยุดพักอยู่ที่บ้านเราก็จะให้งานนักเรียนไปทำที่บ้านโดยให้ใบงานหรืออะไรแล้วก็พอวันที่นักเรียนมาเรียนก็ให้นำเอกสารนำใบงานมาส่งคุณครู แล้วเราก็จะคิดเวลาเรียนให้กับนักเรียนนะคะ ส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะซึ่งนักเรียนแต่ละห้องเนี่ยไม่เกิน25คนกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เราจะให้มาเรียนครบ 100% ค่ะ จะจัดสลับกันนะคะให้มาเรียนแล้วก็นักเรียนทุกคนจะได้เรียน วิชาครอบคลุม ค่ะทีนี้เรื่องการรับประทานอาหารนะคะของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลและก็ป.1 ถึงป.6 เราจะให้นักเรียนนั่งรับประทานอาหารบนห้องเรียนเลยค่ะโดยเราตักกับข้าวไปแล้วก็ไปเสิร์ฟเด็กบนห้องเรียนค่ะเพราะว่าด้วยพื้นที่จำกัดและก็โรงอาหารของเราที่ค่อนข้างแออัดเราก็จัดให้เฉพาะนักเรียนระดับชั้นมัธยมนะคะซึ่งนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6นักเรียนเกือบ600คนวันหนึ่งเรามาเรียนประมาณ300คนนะคะเราจะสลับเวลาพัก โดย ระดับม.ต้นเนี่ยเราจะพักช่วง 11:30 ถึง 12:30 ชุดที่1แล้วก็พอชุดที่2เนี่ยเราจะพัก 12:30 ถึง บ่ายโมงครึ่ง นะคะเพื่อลดความแออัดในโรงอาหารนะคะโดยนั่งโต๊ะรับประทานอาหารโต๊ะเราให้นักเรียนนั่งได้แค่2คนนะคะระยะห่าง1เมตรจุดที่นั่งรับประทานอาหารค่ะทีนี้ในส่วนของแก้วน้ำการรับประทานน้ำดื่มของนักเรียนเราจะให้นักเรียนนำแก้วน้ำมา ส่วนตัวของตัวเองนะคะเน้นให้นักเรียนเลยและเราก็มีบริการจุดน้ำสะอาดดื่มเป็นเครื่องทำน้ำเย็นให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ